สวัสดีครับพี่น้อง พอกันตอนเช้าๆครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้มายิงปลาครับพี่น้องมาหา <laughs> มาหา มื้อนี้ ย่างมาเฮ็ดงานครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ ย่างมาเฮ็ดงานครับชีวิตต่างประเทศ เบิ่งบ้านคนครับพี่น้องบ้านเพิ่นติดภูติดเขาเด้ เห็นบ่ครับพุ่น บ้านเพิ่นสร้างลำพูเด้พี่น้อง เบิ่งครับ มื้อนี้ย่างไปเฮ็ดงานครับพี่น้องเอ้ย ครับ บรรยากาศ ขอโทษขออภัยครับเด้อ ที่ย่างดอกกล้องมันสั่นครับผมฟ้าวครับไม่ต้องมันฟ้าว อันนี้สองฝั่งทางพี่น้องเคยเห็นสวนส้มครับนี่สวนส้ม เขียวลืมงามนะพี่น้องสวนส้มพุ่นน่ะ แล้วก็ เห็นยังเขียวพี่น้องเขียวๆน่ะในในน้ำในไหหน้าน่ะ กล้าเด้อพี่น้องกล้ากำลังเงา พ่อดำเลยเนี่ยน่ะ กล้าบังไข่ดำ มั้งครับ ไข่ดำนะครับพี่น้องเพราะว่า เพิ่นถ่ายจะเข้านะครับเบิ่งกล้า นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิ ใส่รถดำกับผมมานี่ ขามทางครับพี่น้องขามทาง เพราะว่าโรงงานอยู่ทางพี่ มึงครับบ้านเขาเจ้าพุ่นเห็นปะ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องเอ้ยคุณครับมีแต่ภูตะปาคุณครับเขาเจ้าลังดำหน้าคุณ เห็นปะอยู่ไกลเดี๋ยวพามาใกล้ๆ นะครับบรรยากาศคุณเป็นในเมืองครับผมบ่เมือง ตึกสูงพุ่นนะ โอ้ยกล้องสั่น ถ่ายอะไรบ่สั่นถ่ายกล้องนี่ ครับบรรยากาศบ้านบ้านเรือนเขาเจ้า ครับ เขียวขจีครับพี่น้องเอ้ย ส่วนช่วงหน้าหนาวนี่ แห้งแล้งครับหน้าหนาว ใบไม้บ่ขึ้น นะครับ ภาพบรรยากาศ โอ้ย ย่างมาจากห้อง หกโมงครึ่ง ย่างไปเลยพี่น้อง กำลังกำลังดำนะไปน้ำใส่หน้า นะครับเห็นบ่ เดี๋ยวเพิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ย ไปครับ นั่นครับพี่น้องเขาเจ้ากำลังหลับดำหน้าอยู่ ใส่รถดำครับผมโอ้ยมือกระได <laughs> มันกล้องสั้น ดอกกุหลาบป่า งามครับพี่น้องดอกกุหลาบป่า ครับก็กำลังดำหน้ามาครับคุณนะ นั่งดำนะครับพี่น้องว่า ใส่รถดำเลยหุ่นเบียร์การถไถที่รถไถคันแดงๆเพิ่งกำลังเปิดเบียร์กาพี่น้องเห็นปะ ครับ นั่งดำนะพี่น้องเอ้ย รถเพิ่น ล้อหลังน้อยๆเท่าแขนนี่ ล้อหลังไงครับผมโอ้ยล้อหลังน้อยๆเท่าแขนล้อหน้าไงครับรถดำหน้า ไปครับ ไปเรื่อยๆ เฮ้ย ครับบรรยากาศที่ทางฝั่งทางซ้ายเป็นภูเขาเด้พี่น้องบ่ ผมเป็นสาบกับบ้านคน มั้งครับภูเขา เต็มเลยเนาะ ครับ ไปครับพี่น้องฮอดโรงงานแล้วขออนุญาต ทำงานครับไปเด้อ เดี๋ยวมื้อหลังมาถ่ายคลิปเบิ่งใหม่ครับผมเป็นจั่งใดก็ได้ ครับบรรยากาศ ครับเป็นฟาร์มวัว เดี๋ยวพามาเลาะเล่นไหมครับผม พามาถ่ายคลิปเบิ่งไหม ครับ ไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ